ค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ทอดน้ำปลา ง่ายๆ ทำกินกันที่บ้านดีกว่านะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ไปซื้อปีกไก่มา เราจะไม่ได้ซื้อปีกไก่บนนะคะ เราจะซื้อปีกไก่ทั้งปีกเลย เพราะว่ามันถูกกว่านะคะ เราก็จะได้ทั้งน่อง ได้ทั้งปีกบนนะคะ แล้วก็ได้ทั้งปลายปีกนะคะ คราวนี้เราก็จัดการคลุกน้ำปลาก่อนนะคะ แล้วก็เติมด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ ผงกรอบนะคะ อันนี้ใช้ยี่ห้อ ของรสดีนะคะ ก็จะเป็น เราก็จะใส่โดยประมาณสัก ห้าช้อนโต๊ะพูนๆก่อนนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยลงไปเล็กน้อย ในอันนี้ก็จะผสมเม็ดพริกไทยลงไปนิดนึงนะคะ โดยตำให้แตกๆ แล้วก็ผสมน้ำเย็นนะคะ ในการคลุกเคล้า ส่วนผสมนะคะ แล้วก็กับแป้งให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็หมักสักสิบนาทีนะคะ ทิ้งไว้สิบนาที แล้วเราก็จัดการลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนนะคะ แหมก็จะหน้าตาน่ารับประทานอย่างนี้นะคะ เราก็ทอดให้จนเหลืองเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะเป็นไก่ทอดน้ำปลา เห็นไหมคะ ทำได้ไม่ยาก ไปลองทำกันดูนะคะ